The program is asking and
Ask your attention to the ambassador of Thailand.
Producing agricultural goods, we will be manufacturing.
Problem you can uh, hold.
The health insurance system.
Of that nationality.
Uh, Dutch market is positioned on the market. Well, first of all, what is the healthcare market uh, in Holland?
ก็เป็นความคิดที่เริ่มของการประชุมทีมประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็การประชุมทีมประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีจัดเรื่อยๆประมาณ สองสาม เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ทางกรุงเทพได้มีงบประมาณมางบหนึ่งคือเป็นงบสำหรับใช้ในการส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นการลงทุนไทยในในเนเธอร์แลนด์แล้วเราก็ประชุมทีมประเทศไทยกัน แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากหลาย ๆ ท่านจาก บี โอ ไอ จากทางพาณิชย์นะฮะเกษตร ว่าเราควรจะเน้นทางด้าน Medical Tourism เพราะว่าเป็น เป็น ภาคธุรกิจที่ควรจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มขึ้น ครับก็เลยมีวันนี้ขึ้นมา
Uh, Germans uh, tourists actually is uh, the top spender and uh, followed by the uh, U S, and you have the Netherlands among the top ten spender.
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นิพิฏฐ์ พิระเวชนะครับ ผมอยู่ที่บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลนะครับ วันนี้ก็ได้รับ การเชิญจากทางสถานทูต ของไทยประจำกรุงเฮกนะฮะมา จัดการสัมมนานะฮะเพื่อที่จะแนะนำแล้วก็ส่งเสริมให้ คนดัชเนี่ยนะครับไปใช้บริการทางด้านการรักษาพยาบาลแล้วก็ดูแลสุขภาพที่ประเทศไทยเรานะครับ ความจริงแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ของวันนี้มันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมาส่งเสริมเรื่องของธุรกิจเรื่องการดูแลนะฮะผู้เกษียณอายุงานนะครับ ก็คืออยากให้ กลุ่มผู้ที่เกษียณอายุงานของคนยุโรปเนี่ยคนดัชเนี่ยนะครับให้ ไป อยู่ในประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะของ long stay ที่มีการดูแลด้านสุขภาพด้วยนะครับนะแล้วก็เพื่อเพื่อที่ว่าค่าครองชีพต่างๆเนี่ยก็จะไม่สูงเท่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็จะมีคุณภาพชีวิตต่างๆดีขึ้นด้วย นะทีนี้มาในเรื่องของ เรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับอย่างที่เขาเรียกกันว่า Medical Tourism เนี่ยนะครับประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วนะครับว่าเป็นเป็นที่หมายสำคัญนะฮะในเรื่องการให้บริการทางการแพทย์และบริการสุขภาพกับคนไข้ต่างประเทศที่ เข้ามามาในประเทศไทยเพื่อการรักษาพยาบาลนะครับนะฮะอันนี้ก็ในในสิบปีที่ผ่านมาเราก็ได้ อยู่ในฐานะผู้นำอันนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้น ขณะนี้เราก็ต้องการขยายนะครับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยให้ออกไปยังประเทศที่ยังไม่ค่อยได้มาใช้บริการบ้านเรามากนักในบางตลาดนะฮะอย่างในยุโรปเนี่ยนะครับก็ยังมีบางประเทศที่ยังมีช่องว่างที่เราจะมาเติมให้เต็มนะอย่างอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่เรามีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าการไปใช้บริการด้านรักษาพยาบาลที่ประเทศไทยนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ทางสถานทูตก็เลยอยากที่จะให้มีเวทีเพื่อที่จะส่งเสริมบริการด้านนี้นะครับ นะเพราะนี้ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะเสริมนิดนึงว่าถ้า สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ เป็นยาวๆเลยอาจจะมาทำงานที่นี่หรือมีครอบครัวที่นี่นะครับเวลาท่านมีปัญหาเรื่องรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับก็อาจจะคิดถึงประเทศไทยก็สามารถที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลชั้นนำของเราได้นะซึ่งมีหลายแห่งมากนะครับโดยทั่วไปวิธีการที่จะทำให้ได้รับบริการที่ดีนะฮะก็อยากให้พยายามติดต่อโรงพยาบาลเขาตั้งแต่ก่อนที่จะเดินทางไปนะฮะวิธีก็ง่ายๆนะครับโรงพยาบาลชั้นนำทั้งหลายเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้วนะครับท่านอาจจะเข้า search engine แหล่งถ่ายแล้วก็ใส่ชื่อโรงพยาบาลเข้าไปเขาก็จะมีเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนั้น ท่านก็ ติดต่อส่งข้อมูลปัญหาของท่านไหมก็ทราบก่อนนะครับแล้วว่าจะ อาจจะเริ่มตั้งแต่ว่าถามความเห็นว่าจะต้องรักษาแบบไหนค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะแล้วถ้าเมื่อตกลงกันเรียบร้อยต้องการจะเดินทางมาจริงๆก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตอีเมลเนี่ยเป็นตัวประสานว่าจะเดินทางมาเมื่อไหร่เขาจะนัดให้รับตัวไว้โรงพยาบาลได้เมื่อไหร่หรือจะนัดให้พบกับหมอเฉพาะทางได้วันไหนอย่างไรนะผมคิดว่าให้ใช้อินเทอร์เน็ตล่วงหน้าก่อนก็ได้ถ้าเป็นปัญหาอะไรที่สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปทางอินเทอร์เน็ตได้ก็จะยิ่งช่วยให้โรงพยาบาลและแพทย์ที่ที่โรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยฮะได้ช่วยวินิจฉัยเบื้องต้นอะไรให้ได้ได้ดีขึ้นแล้วก็จะทำให้เวลาไปปรึกษาจริงๆแล้วเนี่ยก็ทุ่นเวลานะฮะแล้วก็รู้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก็จะไม่มีอะไรที่แปลกใจ นะครับแล้วการรักษาก็จะเกิดขึ้นอย่าง รวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับแล้วท่านก็จะมีเวลาสำหรับไปท่องเที่ยวอย่างอื่นต่อ <laughs> นะครับนะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ฮะ
ค่ะ ค่ะเอ่ออยากให้เอ่อคุณหมอช่วยสรุปนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าในเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะทุกคนก็จะกังวลใช่ไหมคะเรื่องนี้และถ้าเผื่อว่าคนดัตช์หรือว่าคนไทยซึ่งอยู่ที่นี่
ครับ ฮะ ครับ
ก็เอ่อจะมีประกันเขาจะได้รับเอ่อการชดใช้เอ่อค่ารักษาพยาบาลมากน้อยแค่ไหนและต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับถ้าสมมติว่าจะเบิกเรื่องประกันเนี่ยนะคงจะต้องถามนโยบายของบริษัทประกันนั้นซะก่อนนะครับว่าเขาเอ่อ เอ่อ อนุอนุญาตให้ไปรักษาที่ต่างประเทศอย่างประเทศไทยได้หรือไม่ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับวิทยากรที่คุณคลาร่าเนี่ยที่มาจากภาคบริษัทประกันเนี่ยนะครับ บริษัทประกันของคุณคลาร่าเองก็ ก็ให้คำตอบชัดเจนนะฮะว่าเขาไม่มีปัญหาในการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลที่ประเทศไทยนะแต่ว่าขณะนี้ของเขายังไม่สามารถคุ้มครองค่าเดินทางได้ก็คือพูดว่าตั๋วเครื่องบินต่างๆเนี่ย ตัวคนไข้ยังต้องออกเองอยู่นะครับแต่ว่าเขาจะไปพิจารณาเนื่องจากค่ารักษาพยาบาลในประเทศไทยมันจะถูกกว่าที่นี่เยอะฉะนั้นการให้ incentive กับทางคนไข้ที่ไปรักษาเมืองไทยเนี่ย อาจจะเป็นการให้ตั๋วเครื่องบินหรือให้ให้ค่าเดินทางก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจว่าในขณะนี้เนี่ยที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับนโยบายของบริษัทประกันแต่ละแห่งอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะนะเพราะฉะนั้นก็รบกวนท่านช่วยเช็คกับบริษัทซะก่อนว่าเขายินดีที่จะจ่ายให้ส่วนนั้นหรือไม่ ขณะนี้เนี่ยทุกบริษัทประกันเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยจะจ่ายให้ ทาง ลูกค้าเฉพาะเมื่อเมื่อเกิดการรักษากรณีฉุกเฉินในประเทศอื่นนะครับสมมติว่าเดินทางไปประเทศไทยแล้วเกิดมีอุบัติเหตุมีโรคฉุกเฉินเช่นไส้ติ่งอักเสบเนี่ย มันก็จะคุ้มครองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนั่นเป็นเงื่อนไขทั่วโลก นะแต่ถ้าเป็น โรคพิเศษนะครับที่จะต้องไปรักษาเช่นโรคหัวใจอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะต้องเช็คเงื่อนไขกับบริษัทเขาก่อนนะครับเพราะหมายถึงว่าโรคมันไม่ได้เกิดฉุกเฉินมันเป็นมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รอได้อะไรเงี้ย
Thailand and ASEAN have negotiated with our major partner like India, China, Japan, ASEAN, Australia, New ในส่วนของ บี ไอ Frankfurt นะคะเราก็สนับสนุนให้คนดัชเนี่ยไปลงทุนในประเทศไทยนะคะในกิจการในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่จะได้มีการลงทุนระหว่างไทยกับดัชได้ด้วยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการให้บริการที่ดีในการที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะเรามีการให้การส่งเสริมทั้งในส่วนของโรงพยาบาลแล้วก็ในส่วนของ บ้านพักนะคะสำหรับดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปรับการรักษาได้ด้วยนะคะ
คนที่จะลงทุนจะต้องมีเงินทุนเท่าไรคะอย่างเช่น
อ๋อ อ๋อค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเงินลงทุนขั้นต่ำก็คือหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย คนดัตช์เนี่ยสามารถที่จะ ถือหุ้นข้างมากได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในการให้การส่งเสริมเนี่ยถ้าไม่ได้รับการส่งเสริมแล้วเนี่ยชาวต่างชาติจะไม่สามารถถือหุ้นข้างมากได้นะคะแต่ถ้าภายใต้กิจการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากรัฐบาลเนี่ยชาวต่างชาติสามารถที่ถือหุ้นข้างมากได้นะคะ
ค่ะ แล้วต้องติดต่อที่ไหนคะสำหรับข้อมูลรายละเอียด
ค่ะข้อมูลรายละเอียดนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ บี โอ ไอ ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะหรือติดต่อที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่กรุงเทพค่ะ